เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ปุ๋ยที่เราซื้อๆกันมาเนี่ย เราใช้มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความลับบางอย่างครับ เป็นเรื่องที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรอาจจะไม่ได้บอกเรา ซึ่งผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการใส่ปุ๋ยของเราไปเลยก็ได้นะ เรื่องมันเริ่มจากที่นี่เลยครับ ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ ที่ที่เรามักจะเดินเข้าไปถามเวลาต้นไม้มีปัญหา หรืออยากได้คำแนะนำดี พอเราเดินเข้าไปปุ๊บคำถามยอดฮิตเลยก็คือ พี่ครับ ต้นนี้ต้องใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ ซึ่งคำถามง่ายๆแบบนี้แหละครับ ที่มันมักจะนำไปสู่คำตอบแบบสำเร็จรูป ที่อาจจะทำให้เราเอ่อต้องจ่ายเงินเยอะเกินความจำเป็นนะครับ แล้วคำตอบที่ได้ยินบ่อยที่สุดคืออะไรครับ ก็คือ อ๋อ ใส่ไปเลยน้องหนึ่งกำมือรอบๆโคนต้น ง่ายดีใช่ไหมครับ แต่ว่าวิธีนี้ล่ะครับที่มันขาดความแม่นยำ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้เราสิ้นเปลืองโดยไม่รู้ตัว เอาล่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าไอ้คำแนะนำง่ายๆ แบบนี้เนี่ย มันมีต้นทุนอะไรซ่อนอยู่ แล้วจริง ๆ แล้วเราเสียอะไรไปบ้างกับคำว่าหนึ่งกำมือเนี่ย คือมันเหมือนเป็นเรื่องของปริมาณสองอย่างเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งคือคำแนะนำที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คือให้หว่านไปเลย ร้อย กรัม เผื่อๆไว้ กับอีกฝั่งหนึ่งคือสิ่งที่ต้นไม้ต้องการจริง ๆ ซึ่งมันไม่ใช่ปริมาณเยอะๆนะครับ แต่เป็นแค่ความเข้มข้นที่เหมาะสมในดินเท่านั้นเอง แล้วทำไมเขาถึงแนะนำให้ใส่เยอะขนาดนั้นล่ะ ก็เพราะว่าเขาคิดเผื่อไปแล้วครับว่า ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะหายไปไหนก็ไม่รู้ บางส่วนก็ระเหยไปกับอากาศ บางส่วนก็โดนน้ำชะล้างลงไปลึกเกิน ลึกจนรากพืชมันดูดไปใช้ไม่ทันนะครับ พูดง่ายๆก็คือ วิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยแหละครับ มักจะเป็นวิธีที่สิ้นเปลืองที่สุด เรากำลังจ่ายเงินเพิ่มเพื่อความสะดวกสบาย เพื่อการกะกะเอา ซึ่งมันก็ต้องแลกมาด้วยความสิ้นเปลืองทั้งเงินเราเองแล้วก็ทรัพยากรด้วย และนี่แหละครับ ที่จะนำเราไปสู่ความลับที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ มันคือการวัดค่าทางวิทยาศาสตร์ง่าย ๆ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลย แทนที่เราจะใช้มือกำกำกะกะเอาเนี่ยนะครับ กุญแจสำคัญมันอยู่ที่การวัดค่าที่เรียกว่าค่าการนำไฟฟ้า หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าค่า EC ค่านี้แหละครับที่จะบอกเราเป๊ะๆเลยว่า ความเข้มข้นของธาตุอาหารในดินที่พืชพร้อมจะเอาไปใช้ได้เนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่ แล้วพอเรารู้ค่าที่แม่นยำจาก EC แล้วเนี่ย รู้ไหมคะว่าปริมาณปุ๋ยที่ต้องใช้จริง ๆ มันลดลงฮวบเลยนะ เหลือแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัมเท่านั้นเอง ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ จากร้อนเหลือแค่ สิบ กว่ากรัม หายไปเกือบ สิบ เท่า ดูจากกราฟนี่เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ แท่งหนึ่งคือปริมาณที่แนะนำกันทั่วไปสูงปรี๊ดเลยร้อยกรัม ส่วนอีกแท่งหนึ่งคือปริมาณที่ใช้จริง ๆ ด้วยวิธีวัดค่า EC แค่ สิบ กรัมเอง ต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมครับ ซึ่งมันไม่ได้แค่ประหยัดเงินนะ แต่มันยังดีกับต้นไม้มากกว่าด้วย ทีนี้คำถามสำคัญมันก็ผุดขึ้นมาเลยครับว่า เอ้า ถ้าวิธีนี้มันดีกว่าขนาดนี้ ประหยัดกว่าตั้งเยอะ แล้วทำไมทำไมมันถึงไม่เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายล่ะ ทำไมเขาถึงไม่บอกความจริงกับเรา มันมีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เรามาลองสำรวจความเป็นไปได้กันครับ ก็เหตุผลที่เป็นไปได้มันก็มีอยู่หลายข้อนะครับ ข้อแรกเลยที่คิดได้ง่ายที่สุดก็คือกลัวยอดขายตกไงครับ ลองคิดดูสิ ถ้าคนใช้ปุ๋ยน้อยลง ห้าถึงสิบ เท่า ยอดขายมันจะหายไปขนาดไหน แล้วก็อาจจะกลัวว่าวิธีวัดค่า EC เนี่ยมันจะดูยุ่งยากซับซ้อนเกินไปสำหรับเกษตรกรทั่วไปหรือเปล่า และที่สำคัญเลยก็คือ เขาอาจจะกลัวว่าเกษตรกรจะพึ่งพาตัวเองได้มากเกินไปไงครับ ถ้าเรารู้ทัน เราจัดการเองได้หมด การพึ่งพาร้านค้าก็น้อยลงถูกไหมครับ โอเค พอเรารู้แบบนี้แล้ว มันก็เหมือนกับเราเห็นทางสว่างเลยนะครับสำหรับการทำเกษตรในยุคใหม่ ที่เน้นเรื่องประสิทธิภาพจริง ๆ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลยนะ จากเดิมที่เราหว่านตามความเคยชิน หรือหว่านเผื่อๆเนี่ย เราต้องเปลี่ยนมาเป็นการให้ตามความต้องการที่แท้จริงของพืช ซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยครับ แค่ใช้การวัดค่า EC เข้ามาช่วยเพื่อความแม่นยำ ลองนึกภาพตามนะครับ ปุ๋ยกระสอบหนึ่งเนี่ยที่ปกติอาจจะใช้ได้แค่ไม่กี่วัน พอเราใช้วิธีนี้ปุ๊บ มันอาจจะยืดไปได้เป็นเดือนๆเลยนะ นี่แหละครับคือการลดต้นทุนที่เห็นผลชัดเจนที่สุด และนี่แหละครับคือหัวใจที่แท้จริงของการทำเกษตรแบบลดต้นทุน มันไม่ใช่แค่การซื้อของถูกนะ แต่มันคือการใช้อย่างรู้คุณค่าและแม่นยำที่สุด ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนกันใหม่เลยว่าไอ้คำว่าประสิทธิภาพที่เราเคยเข้าใจกันมาตลอดเนี่ย มันคือความหมายที่ถูกต้องจริง ๆ แล้วหรือยัง